แต่คุณไม่ดีไม่เอามาเข้าคอกหรอกเราไปหาตะ
สวัสดีครับ มาดูคอกควายตระกูลเพชรอุดร
ตระกูลเก่าตะของขายให้เราไป
บ้านพ่อสีนะฮะ
ใช่ใช่
สิบกว่าตัว
ไปเอาแนวแกกลับคืน
เอาลบลบลบน้อยขอขับไปถ่ายหน่อย บ้านพ่อสีนะครับ เพชรพ่อสีเอาตัวไหนไปแข่งสมัย แต่ก่อน
เออเจ้าทองอ่ะเจ้าทองนั่นเจ้าทอง
อืมจะทอง
ตัวตัวเมียเหรอครับ
ครับตัวเมียตัวเมียก้าวก้าวเจริญขายไปแล้วก้าวเจริญพระแจนแชมป์ประเทศไทย
อ๋อตัว อ๋อพ่อเป็นคนพ่อเป็นคนขายก้าวเจริญไป
ลูกลูก
ครับครับ
ล้านห้าน่ะเหรอพ่ออ๋อ
ครับล้านห้า ขายไปให้เสียสมบัติอ่ะพิษโลก
โอ้
เจ้าเจริญนี่เป็นลูกแม่เขาหักกันเหรอ
แม่เขาหักนั่นแม่เขาหักก็อยู่นั่นน่ะ
ก่อนนี้เรามาซื้อน้ำ
ไหนไหนฮะ
นั่นนั่นนั่นแม่เขาหัก
เชื่อเขาอยู่นี่
อ๋อ พ่อจะพาไปดูแม่เขาหักนะครับ
ครับครับ
อ๋อตัวนี้ผสม
นี่นี่
ที่ไปผสมของ จีน่ะ ไอ้อะไรไว้นะ
ใบใบหยกใบยกอ่ะยกจูเนีย
อืม
เอาตอนนี้ผสมหยกจูเนียร์ครับ
ครับครับ
เนี่ยผสมหยกจูเนียร์
ครับเนี่ยเนี่ย
อ๋อแม่เขาหัก นี่ไง
อยากได้ไปทำแนวแต่
อันนี้อันนี้แม่อะไรนะฮะ
ไม่เคยเห็น
อันนี้เจ้าทองเจ้าทอง
เจ้าทองตัวนี้แม่แม่ทองเนี่ยที่ไปประกวด
ครับ ครับยันแซมประเทศไทย
ตัวนี้ก็ได้แกรนด์แชมป์
ครับยันแซม
ที่ไหนครับพ่อ
ได้ทุกที่ไปที่ไหนได้ทุกที่
โอ้โห สุดยอดเลย
ครับ
เป็นลูกสาวของ ตัวไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่แม่มันอยู่อ่าอุทัยไทยแม่อยู่อุทัย
อ๋อ
แกไปซื้อมา
อำเภอลานสัก
อ๋อที่ว่าไปเอามาจาก
แกะ
อำเภอลานสัก
อุทัย เอาตัวไหนที่ไปแพ้ที่แพ้เขาแล้วตามไปเอาแนวที่อุทัย
ก็ก็ตัวนี้ละนี่ละ
โอ้ไปได้แนวตัวนี้มาโอ้ก็เลยได้แกรนด์แชมป์ตลอดเลย
ครับ ครับเขาเขาหักไปแล้วเนี่ย
ของเราไม่ชนะไงของเขาชนะ
ครับพี่เขาหักไปแล้ว
ก็เลยตามไปเอาตัวนี้มา
ครับ ครับเลยตามเราตัวนี้มา
โอ้สมใจทีนี้
ครับ ไม่รู้จะเลี้ยงทำไมเราเลี้ยงแพ้เขาไม่เลี้ยง
เนาะ
ต้องชนะเลยถึงเลี้ยง
เออใช่ใช่ใช่
เออ
ไม่มีเคยมีดอกกล้วยจนราคาเป็นล้านเนาะ
ครับ
สมัยนั้นเป็นแสนหมื่นก็แพง่แล้ว
นี แม่ของก้าวเจริญ
นี่ตอนตัวนี้ไปประกวดเลยสู้ตัวนี้ไม่ได้
ครับ ครับครับ
ก็เลยไปเอาตัวนี้มา
ครับครับ
ซื้อมาเท่าไหร่ครับตัวนี้สมัยนั้น
มันไม่แพงดอกแสนกว่าบาทแสนสี่
โอ้ยแสนสีก็
กี่ปีแล้วครับ
ห้วยหกเจ็ดปีแล้ว
แพงแล้วสมัยนั้น
หกเจ็ดปีที่แล้ว
ครับ เดี๋ยวนี้เขาให้สองล้านแล้วเนี่ยไม่ขาย
แม่ตอบ ออกมาดูแม่นี้ดีกว่าชลบุรีบวกเพชรอุดร
ครับ
ไหน
มาชน
เออ
ไม่ใช่ชลบุรีบวกอ่าอุทัยธานี
โอ้ใช่ใช่ชลบุรีบวกอุทัยธานี
ครับ
โอ้โหใหญ่มากตัวนี้เคยประกวดยังครับนี่
ไปประกวดที่ข้างหนึ่งแล้วเพิ่งเอามาเนี่ย
ไปประกวดที่ไหนพ่อ
ที่ขอนแก่น
ไปประกวดที่ค่ะ
ขอนแก่น
ได้รางวัลอะไรมาครับ
ได้ที่สอง ของ
เมื่อกี้นี่นะ
ครับได้ที่สองของประเทศไทย
ครั้ง อ๋องานขอนแก่นครั้งครั้งที่ยี่สิบสี่
ครับครับงานเกษตร
โอ้แพ้นางพญานั่น
ครับ
โอ้ขนาดตัวนี้ก็ยัง
ได้ที่สอง
ได้ที่สอง
งูนางพญาได้ที่หนึ่ง
ครับ
โอ้สุดยอดเลย
ทั้งนี้มันมาอยู่มันมาซื้อแตะน้ำเชื่อแล้วก็รีบเพราะว่าวัวควายเราขึ้นอยู่
ครับ
ไปก็รีบไปผสม
ไป
หมอก็รออยู่
รีบไปผสมอีตู้ผสมครั้งเดียวติดเลยพ่อ
มาซื้อข้าวเจริญ
ซื้อน้ำเชื่อตัวไหน
ซื้อก้าวเจริญไปดิเด้
ครับ
ข้าวเจริญแล้วก็พู อะไร ช้างลำพู
ช้างลำพูไปผสม
แล้วก็อะไรอีกอันนั้นของเสีย
ก็ไอ้ซุปเปอร์
ของเสีย
ซุปเปอร์ไปผสม
สมบัตินั่นแหละ
ตัวนี้ลูกตัวไหนครับพ่อนี่
พ่อมาจากชลบุรีใช่ไหม
อันนี้ก็ลูกที่เขาหักน้องน้องน้องสาวก้าวเจริญ
นี่โอ้ เป็นน้องสาวถึงเป็นถึงน้องสาวแกรนด์แชมป์เลยเนี่ย
ครับ
นี่นะ
ครับ
น้องสาวก้าวชน
พี่สาวก็ได้แชมป์พี่หางขาด
อ้าวหางขาด เขาเหยียบมัน
พี่สาวก็ได้แชมป์ประเทศแกรนด์แชมป์ประเทศไทย
โอ๊ยมันไม่เป็นไรหรอกแค่หางเฉยๆอืม
หางเอาพันมัน
ว้าว้ามาแล้วมาแล้ว
อ้าวนักเลงทำไมไม่กินหญ้าแล้ว พ่อยังมีหญ้ากินเนาะ
โหตัวนี้ก็หางยาวมากเลยนะฮะ
ที่บ้านหกเดือนเพิ่งฝนตกเมื่อคืนนี้
ฝนตกเหรอ
จ้าตกหน่อยหนึ่งเมื่อคืนหกเดือนตั้งแต่ตุลามาน่ะ
เออ
นี่นี่พ่อเอามาจากบ้าน
นิ่งมากเลยครับ
พ่อของใคร
อ่า
ชลบุรี
ไม่ไม่ที่ที่จากอุดรเนี่ยตัวเนี้ย
อ๋อ
ที่จากอุดรแต่เขาว่าเขามาจากชลบุรี
อืม ราคาเท่าไหร่จัน
อ่าสองล้านห้า
เออ
ตัวนี้สองล้านห้า
ครับ
ได้ได้ได้
สูงสูงประมาณเท่าไหร่ครับนี่
สูงร้อยหกสิบสอง
ร้อยหกสิบสองโอ้โหดูตาแต้มเนี่ย
เกือบได้แกรนด์แชมป์แล้ว
เกือบได้เป็นแชมป์ประเทศไทยได้ที่สองแล้วครั้งหน้ามีโอกาส
โอ้ไปเวทีไหนก็ได้แกรนด์แชมป์แล้วนี่ นั่นแหละกันนั่นแหละกันนั่นแหละ
ตัวนี้แหละครับนี่ตัวนี้ลูกตัวไหนเนี่ยพ่อ
นี่แล้วก็ที่ประกวด
ตัวนี้ลูกอ่าอ่า หยกใบหยก
เดี๋ยวพ่อแกก็เอาไป
โอ้นี่เป็นลูกสาวใบหยก
ลูกสาวใบหยก
ตัวนี้มันตัวผู้นี่
จังหวัดหนองบัวลำพู
พ่อพ่อเหรอครับนี่
พ่อมันอ่าก้าวเจริญ
พ่อกาเจริญ
ครับ
อ๋อเจริญบอกใบหยก
โอ้
ครับ
หำสวย เอาเอา
หางสวยมากครับสวยมาก
อ๋อ ควายดีดเป็นคนแรกอีก โอ้โห
หำ
หางสวย
ไข่สวย
จับไปกัน เสียวอีก
ลูกชายก้าวเจริญเลย
แตงโมนี่ผสมแล้วใช่ไหมพ่อ
ผสมแล้วผสมแล้ว
อืมราคาเท่าไหร่นี่ถ้าเปิด
สามแสนห้า
เออสามแสนห้าตัวนี้ลูกตัวไหนนี่
แม่นี้สาม
ตัวนี้ลูกใบหยก
นี่นะแต่แม่เขา
ครับ นี่นี่แม่
ตัวแม่นี่แม่เขาเป็น้ลูกใบหยก
โอ นี่นักเลงเดินดู
ครับ
แม่เขาเป็นลูกใบหยก
<laughs> นักเลงเดินหาหยอกเพื่อนอิ่มแล้วละดิ
ตัวนี้เปิดสามแสนห้า
ครับ
อิ่มแล้ว
ผสมอะไรนะฮะ
ผสมมา ก้าวเจริญ
ตัวตัวนี้ก็ผสมกันจะเลยอีก
ตัวตัวนั้นผสมก้าวเจริญตัวนี้ผสมบัวขาว
โอ้นี่บัวขาว
เออ
ครับบัวขาวก็แซ่บเหมือนกัน
อืม
บัวขาวก็งามดูดูมันหยอกดูมันหยอก
ครับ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  ลูกหลานเลย
แม่นี้เราผสมอะไรไปพ่อ
ยังไม่ผสมเพิ่งเพิ่งจะเพิ่งจะขึ้นเนี่ย
โอ้ท้องว่าง
รอรอยังไม่ขึ้นเพิ่งเพิ่งฉีดยา
พ่อแกก็กำลังผสมเทียมไว้คือกันเนาะ
เพิ่งฉีดยาฮอร์โมนให้ประมาณอีกสักอาทิตย์หนึ่งก็ขึ้นแล้ว
ฉีดฮอร์โมนให้ขึ้น
ครับ
แม่ที่ได้ที่สองงานขอนแก่นชื่ออะไรนะครับ
ใบเงิน
ใบเงินลูกใบไม่ใช่ลูกใครนะ
ลูกล้านลูกเจ้าล้านชลบุรี
อ๋อลูกเจ้าหลานชลบุรีถึงว่าเป็นเป็นชลบุรีผสมอุทัยตัวนู้น
อันนั้นใบเงินเดี๋ยวนะ โอ้เดี๋ยวก็
โห
เดี๋ยวเขาที่ประกวดก็
เอา ไม่ไม่ไม่ใช่ ชลบุรีกับชลบุรีนะชลบุรีกับชลบุรี
เขาที่ประกวดอยู่หนองบัวลำพูอยู่เดือนเมษานี่เด้อ
ครับ ครับเดือนเดือนเมษานี่แหละ
เดี๋ยวพ่อก็ได้แกนแชมป์แล้วนี่
มัน คงจะไม่ไปมั้ง
นี่
เพราะว่ามันมันท้องแล้วควรจะแท้งอีกมันจะเสียเวลา
จ้ะ
โอ้มันท้องตัวไหนครับ
จ้ะ
ท้องอ่าหยกจูเนียร์
โอ้อยู่จูเนียร์ทั้งคู่เลย
ครับ
พ่อไม่เอาไป
โอ้อยู่จูเนียร์ก็ได้ที่สองเหมือนกัน
มันก็ที่สองที่หนึ่งสลับกันน่ะ
ครับครับหยกจูเนียร์ได้ที่สอง
แต่แต่มันสวยหยกจูเนียร์
สองใบได้ที่หนึ่ง
ครับ
หยกจูเนียร์นี่เป็นลูกใบหยก
ครับ
โอ้ยงามตัวไหนก็งามเขาก็ประกวด
อ้าว
เราไปหาแม่
ทองใบก็สวยอยู่
นะครับเยี่ยมคอกพ่อสีนะฮะ
หาแม่พันธุ์ที่ไหนสวย
โอ้โหสูงมากเลยครับ เอาลาทุกคนไปก่อนครับ
ๆพ่อไปมียา